เสื้อผ้าเสร็จแล้วการทานอาหารค่ำค่ะ ทานอาหารค่ำนะคะแฟนรันจะไม่ทานอาหารดึกคือ ไม่เกินหกโมงเย็นไม่เกินนั้นค่ะต้องกินก่อนอย่างสี่โมงกว่าห้าโมงก็เราจะทานอาหารเย็นกันก่อนหกโมงเย็นค่ะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเพราะรันอยู่เมืองไทยไม่มีไม่มีวินัยในในในเรื่องเวลาเลยนะคะรันก็จะ กินอยู่เมื่อไหร่กินว่างเมื่อไหร่กินเราไม่สนใจทำงานเพลินบางทีกินข้าวเที่ยงตอนเย็นกินข้าวเย็นตอนดึกอันเงี้ยไม่ดีค่ะแต่ว่าเมื่อรันมาอยู่ที่นี่ รันก็ได้มาเรียนรู้ทุกอย่างเป็นระเบียบเป็นระบบหมดเลยค่ะแล้วเราก็จะติดนิสัยแบบนั้นตอนนี้กินข้าวเป็นเวลาตอนเที่ยงเหมือนกันค่ะตอนเที่ยงตอนเช้าเหมือนกันตื่นมาทำอะไรอย่างอื่นอย่าทำก่อนต้องกินเวลานี้เธอต้องกินก่อน อย่างเที่ยงนะคะเข้าไปทำงานเนี่ยเขาจะตั้งเขาจะโทรตอนแรกไม่ได้ตั้งเวลาเขาจะอ่าส่งข้อความมาเที่ยงแล้วเธอกินข้าวหรือยัง อ้าวรันทำงานเราอยู่ก็ต้องไปกินนะคะเที่ยงคือต้องไปกินข้าว แล้วอ่าจนบางครั้งรันก็แบบละเลยค่ะเป็นคนเหมือนกับว่าบางครั้งเราก็ ไม่ให้ความสำคัญว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันรอก่อนเดี๋ยวฉันค่อยกินแต่ไม่ได้นะคะเขาเลยตั้งเวลาให้รันว่าเที่ยงถ้าเสียงกริ่งดังเธอต้องไปกินข้าว เธอต้องไปหาอะไรกินอย่านั่งอย่าทำอะไรก็ต้องหยุดไว้ก่อนต้องไปกินข้าวค่ะเขาสอนให้รันมีระบบระเบียบแบบนี้เลยทานข้าวกินข้าวต้องเป็นเวลาค่ะ แล้วก็ อืม เรื่องสุดท้ายข้อที่สิบก็คือ จริงๆมันมีมากกว่านี้รายละเอียดเดี๋ยวนึกได้เดี๋ยวมาบอกใหม่ <laughs> ข้อสุดท้ายก็คือเวลาซื้อของนะคะเวลาซื้อของเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ซื้อจังเขาเป็นคนที่เลือกเลือกของซื้อเป็นพิถีพิถันเลือกมากเลยนะคะไม่ว่าอะไรเขาจะไม่ซื้อของถูกเขาบอกว่าของถูกมันไม่มีคุณภาพเขาเชื่อแบบนั้นนะคะเขาบอกอะไรที่ถูกๆเขาไม่ซื้อเพราะว่าอะไรคือไม่ใช่ว่าซื้อจะซื้อแต่ของแพงๆแต่ว่าถ้าของที่ราคาปานกลางหรือว่าราคาสูงแล้วมันมีคุณภาพเขาจะซื้อที่มีคุณภาพกว่าของถูกเขาบอกถ้าเธอซื้อเนี่ยแบบเนี้ยถูกไปเธอใช้ไม่ได้กี่เดือนหรอกเดี๋ยวมันก็เสียเธอก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีเขาคิดว่า อ่า เขาจะรู้แบรนด์ไงว่าแบรนด์นี้ดีแบรนด์นี้ไม่ดีของถูกเยอะไม่ต้องซื้อเลยเดี๋ยวมันก็เสียแกจะมีความคิดแบบนั้นแกก็จะซื้อแต่ของดีอย่างซื้ออะไรที่ของใช้อย่างโลชั่นวันนั้นไปซื้อโลชั่นรันก็จะหาขวดเล็กๆขวดเล็กๆแกบอกว่าเธอต้องดมหรือว่าดูซะก่อนว่าเธอชอบจริงไหมเนี่ยไอแบบเนี้ยกลิ่นเนี้ย เธอโอเคไหมลองลองก่อนลองใช้อ่ะชอบก็บอกฉันชอบเนี่ยแกก็หยิบขวดใหญ่เลย บอกทำไมต้องหยิบขวดใหญ่ขนาดนั้นเอ้าก็เธอไม่ต้องมาซื้อบ่อยไงก็ก็ซื้อใหญ่ไปเลยไม่ต้องไอ้นี่แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่มันก็ ไม่ต้องมาซื้อบ่อยอ่ะเป็นคนแบบนั้นไปอีกเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องมาเจอนะคะแฟนของคุณสามีของคุณเป็นแบบไหนเมื่อมาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วคุณจะเรียนรู้เขามากกว่าที่คุณเห็นตอนที่คุณเดทกันที่เมืองไทยนะคะแล้วรันต้องขอบคุณนะคะสามีรันมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ เป็นคนที่แบบเรียนรู้อะไรง่ายปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่ายแล้วก็ ความโชคดีของรันก็คือสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันสอนรันให้เป็นคนมีระเบียบมากขึ้นเป็นคนมีวินัยมากขึ้นเป็นคนมีวินัยกับตัวเองมากขึ้นเรื่องทานข้าวเหมือนกันเรื่องอ่าการทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยการเป็นระเบียบรันคิดว่ารันเป็นคนระเบียบเป็นคนสะอาดแล้วนะคะ แต่มาอยู่กับผู้ชายคนนี้ มากกว่า <laughs> กี่เท่า <laughs> มากกว่าเป็นสิบเท่าเขามีระเบียบแล้วก็เป็น สะอาดอะไรเงี้ยมากกว่าเราเยอะ แต่นั่นไม่ใช่ข้อข้อไม่ดีนะคะนั่นคือรันถือว่านั่นคือข้อดีและความโชคดีของรันที่ อ่าที่เจอผู้ชายแบบนี้แต่หลายๆคนนะคะก็เจอผู้ชายแบบที่อ่าหลายๆคนที่เคยเข้ามาปรึกษารันก็มีแฟนอ่ามีน้องอยู่คนหนึ่งค่ะเป็นอ่าน้องไปอยู่กับคนประเทศนอร์เวย์นี่แหละเขาบอกว่าตอนอยู่ไม่ตอนจีบกันแบบคบกันยังไม่เห็นนิสัยส่วนตัวแต่พอไปอยู่กันแล้วโอ้โหพี่หนูรับไม่ได้เลยอะทำทำไมห้องน้ำก็สกปรกมากเวลาเข้าเข้าห้องน้ำแต่ละทีถ้าเปิดฝาขึ้นมานะโอ้ยเหลืองกระจุยกระจายเขาต้องไปนั่งล้างให้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เสื้อผ้าถอดมาถอดตรงไหนกองตรงนั้นค่ะถอดมาก็โยนอ่ะทีนี้เราก็ต้องดูด้วยนะมันจะเป็นแบบนี้นะคะคุณเมื่อคุณมาอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะเห็นว่าเขาเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงคุณ อาจจะไปเจอคนที่ดีกว่าที่คุณคิดอีกอาจจะหรือจะอาจจะเป็นเจอคนที่แย่กว่าที่คุณคิดอีกนะคะก็เลือกดีๆค่ะใช้เวลานิดนึง ถ้า เราจีบกันใหม่ๆเราอาจจะดูไม่ออกแต่เราก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันอยู่ด้วยกันนานๆเราถึงจะรู้นิสัยกันที่แท้จริงแล้วก็ รันถือว่า อ่าสิ่งที่รันเจอ หรือว่านิสัยของแฟนของรันนะคะ เป็นอะไรที่รัน พอใจและก็โชคดีมากที่เขาเป็นคนแบบนี้แล้วก็สิ่งที่รันจะต้องมาปรับเปลี่ยนรันไม่ได้ถือเป็นเรื่อง อ่าอะไรไม่ดีเลยรันถือว่าเป็นเรื่องโชคดีแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขาทำให้เราได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาแชร์กันแค่นี้นะคะเดี๋ยววันหลังมาเล่าเรื่องอื่นเรื่องเล่ามีเยอะแยะเลยค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะรันขอตัวไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าว่ารันเจอกับแฟนยังไง อย่าลืมนะคะสวัสดีค่ะ